ครับแล้วเทปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโหมดขับขี่ของ New X-ADV นะครับก็คือตัว x-adv 750 โมเดลล่าสุดนี่นี่เองนะครับผมก็จะมีเรือนไมล์หรือจอหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยครับเป็นจอสีแล้วนะครับผมเป็น LED สีแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวต่างจากตัวก่อนมากเลยนะครับคือหน้าจอนี่สวยมากเลยทีเดียวนะครับแล้วที่จะให้ดูนี่ก็คือตัวโหมดขับขี่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัวใหม่นี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มี detail ของแพ็กเกจ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือขับขี่เนี่ย เซตเข้ามาในตัวโหมดเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละโหมดเนี่ยจะมีการทำงานของแพ็กเกจช่วยขับขี่แบบไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูกันทีละโหมดกันเลยครับผมนี่ครับเมื่อเรา ปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นตัว คือระบบเนี่ยจะ reset เข้ามาที่เป็น Standard Mode ทุกครั้งนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนหรืออะไรเนี่ยก็จะมาที่ Standard Mode ทุกครั้งเมื่อเราปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ใหม่นะครับผมตัว Standard Mode เนี่ยนะครับก็จะเป็น basic เลยนะครับคือ ตัว P ก็คือ power นะครับ power ก็จะมามันจะมีขีดเนี่ยครับมี3ขีดนะครับก็คือไฟขึ้นอยู่2อันก็คือถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตอนนี้ก็คือใช้พลังตัว Standard เนี่ยจะให้กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ราวๆ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 70% นะครับก็คือถ้า3อันนี้เต็ม100แล้วหารออกมา3นะครับก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็น Engine Brake นะครับก็คือจะให้มาเท่าๆกับตัว Power นะครับก็คือจะให้มาค่อนข้าง หนาสักนิดนึงฮะและตัว D นี่คือ Drive Mode นะครับก็คือเป็นการใช้ระบบ DCT ขับขี่นะครับก็คือรถจะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับแล้วก็มีความ sensitive ในการเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่ครึ่งหนึ่งคือ50นะครับ sensitive ในการเปลี่ยนเกียร์คือยังไง ก็คือรอบเครื่องไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำนักนะครับเกียร์ก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3ไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราอัตโนมัตินะครับก็คือตำแหน่งเกียร์ก็จะบอกอยู่นี้หรือรวมถึงเรา change ลดเกียร์เนี่ยเกียร์ก็จะลดลงมาอัตโนมัติ ในรอบกลางๆนะครับไม่ได้ดึงจนตื้อไปหรือว่า ปล่อยรอบจนย้วยจนแบบห้อยไปแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับก็จะ คำนวณที่ คันเร่งเรานะครับว่าความเร็วที่เหมาะสมณขณะนั้นหรือเราปิดเปิดคันเร่งสนิทไหมรวมถึงความเร็วของรถที่จะเบรกที่เราเบรกเข้าไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ control ตัวนี้ตัว Torque Control นะครับก็คือจะเป็นตัว Traction Control นั่นเองนะครับก็เป็น Torque Control ก็จะให้มา3ระดับเหมือนตัว Power หรือ Engine Brake Control เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานอยู่ราวๆ 6-70% นะครับ 70% นะฮะก็เปิดคันเร่งแรงๆแล้วก็ล้อหลังก็บนทางลื่นๆนะครับล้อหลังก็ยังมีอาการสไลด์ได้นิดหน่อยนะครับบนทาง ลื่นเลยทางทรายทางหินเนี่ยก็ได้นิดหน่อยนะครับเพราะมันตัว Torque Control ตัวนี้มันทำงานไม่ได้เต็มร้อยนะครับมันเว้นไว้ให้หน่อยหนึ่งส่วนระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังนี่มาเต็มนะครับความ sensitive ของเขาให้มาเต็มนะครับก็ไปแล้วหนึ่งในโหมด Standard นะครับก็จะประมาณนี้ดูโหมดต่อไป โหมด Rain นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ในการขับขี่ในทุกสภาวะเลยนะครับ เพราะระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะให้มาค่อนข้างจะเต็ม นะฮะแล้วก็อะไรที่มัน เป็น อะไรอะ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวระบบกำลังนะครับ มันก็จะลดทอนลงไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ power mode เนี่ยครับไอตัว power นะครับตัว P ตัว P นี่ power จากเมื่อกี้ standard จะมีให้มา 2 ขีดเต็ม 3 ขีดนะครับ ตัวนี้จะเหลือขีดเดียวนะฮะกำลังถ้าเกิดเทียบเป็น 100%ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณ 30-40% นะครับผมตัว EB Engine Brake เนี่ยครับก็จะให้มา ขีดเดียวเหมือนกันนะครับ ก็จะบางๆหน่อย คือไม่ได้ถึงกับล้อล็อกหรืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะให้มานี้ประมาณนี้ ส่วน Drive Mode นะครับก็ให้มาขีดเดียวเหมือนกันจาก 4 step นะครับ ความ sensitive ของการจะเปลี่ยนเกียร์ในรอบเครื่องเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นนะครับ ในรอบต่ำๆนะครับ เพื่อให้ รอบไม่ตึงมาก นะครับ ให้เราขี่แบบไหลไปอะครับ ไม่ใช่แบบรอบตึงๆออกไปแล้วเครื่องลั่นๆออกไปไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือ ความ sensitive ในการเปลี่ยนเกียร์สูงขึ้นเนี่ย ในเกียร์ที่ 1 2 3 4 5 6 ไปเนี่ยเปลี่ยนเร็วขึ้นในรอบที่ต่ำลงนะครับ เพื่อขี่ได้ง่ายขึ้น เพราะรถรอบไม่สูงเนี่ยมันจะไม่พุ่งนะฮะแล้วก็มันจะ control ได้ง่ายนะครับ รวมถึงการอัตราการเปลี่ยนเกียร์ลงเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ลงในรอบที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัว Torque Control เนี่ยครับหรือตัว Traction Control ก็จะให้มาเต็มพิกัดเลยนะครับ ก็คือเป็น 3 ขีดเต็มๆนะครับ ก็ป้องกันการเปิดคันเร่งแรงๆ แล้วล้อฟรีสไลด์หรือล้อหลังหมุนฟรีทิ้งเพื่อเมื่อทำให้รถเสียอาการได้นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาเต็มระบบเลยนะครับ ก็สมกับเป็นโหมด Rain นะครับที่ ทั้ง power น้อยลงเมื่อเปิดคันเร่งเนี่ยมันจะไปได้เครื่องยนต์จะทำงานได้ไม่เต็มร้อยตัวลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยครับก็จะกำหนดให้ไม่ได้ทำงานได้เต็ม 100% ส่งกำลังไม่เต็ม 100%นะครับรวมถึงตัว traction control ก็ทำงานเต็มระบบนะครับ ก็คือตัว torque control เนี่ยไม่ให้ล้อหลัง ฟรีทิ้งในทางลื่นๆนะครับทำให้เราควบคุมรถได้อย่างมีเสถียรภาพ ในทางเส้นทางที่ลื่นหรือเป็นฝนหรือทางดินลื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนระบบ ABS ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้มาเต็ม ทั้งเต็มกำลังเลยทั้งหน้าและหลัง ดูโหมดต่อไปครับ Gravel Mode นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดสำหรับลุยนะฮะ เป็นโหมด Off Road ดีๆ นี่เองนะครับ Gravel Mode ก็คือนี่ครับ ให้ power มาเต็มที่เลยนะฮะ ก็ให้มาเต็มร้อยเลยตัว คันเร่งลิ้นปี่ผีเสื้อเนี่ยเปิด ได้ตรงกับเมื่อเราบิดคันเร่งใช้คันเร่งได้มากได้ 100% ได้ 80% นี่ตัวนี้ให้ การตอบสนองระหว่างคันเร่งและลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยเต็มร้อยไปเลยนะครับ ส่งกำลังได้ฉับไวแล้วก็เต็ม100%ในขณะนั้นณขนาดนั้นเลยนะครับ Engine Brake Control นี่ก็จะให้มาเต็มเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวนี้ตัว Drive Mode นะฮะ ก็จะให้มาเยอะขึ้นแหละ ก็คือ 1 2 3 4 1 2 3 จาก 4 นะครับกำลัง 4 นี่ก็คือสามารถลากรอบได้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ สามารถแบบ เราสามารถเล่นรอบได้ เมื่อเราต้องแล้วตัว G เนี่ยคือตัว gravel นะครับ เราสามารถ เร่งรอบ ในเกียร์ต่ำๆได้อย่างเช่นเกียร์หนึ่งเนี่ยเราต้องการจะข้ามขอนไม้หรือข้ามอุปสรรคอะไรสักอย่างเนี่ย เครื่องเมื่อเราเปิดคันเร่งหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์ตัวระบบ ECU เนี่ยมันจะไม่สั่งการเปลี่ยนเกียร์ให้นะครับ เพราะมันอ่านค่าอยู่ว่าเราต้องการจะใช้รอบสูงๆในเกียร์ต่ำเพื่อจะข้ามผ่านอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เช่น ขอนไม้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หรือการขึ้นเนินชันนะครับ ผมขึ้นเนินชันเพื่อจะ ใช้รอบสูงและในเกียร์เดียวขณะนั้นนะส่งรวดเดียวเลยให้รถผ่าน เนินชันๆนั้นไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น gravel mode นะครับ พร้อมด้วยระบบขับเคลื่อน D mode ที่ส่งกำลัง ที่มีความ sensitive เกือบเต็มร้อยนะครับผม ตัว traction control หรือ torque control เนี่ยครับก็จะ เหลืออยู่แค่ 1 ขีดและตัวนี้ก็สามารถเปิด ให้เราสามารถทำท้ายสไลด์ได้เมื่อเราเปิดคันเร่งออกจากโค้งแรงๆเนี่ยครับล้อหลังก็หมุนฟรีสไลด์ได้หรือการ เลี้ยวเปลี่ยนมุมเลี้ยวต่างๆ ใช้ท้ายรถเลี้ยวใช้คันเร่งเลี้ยวเนี่ยตัวนี้ก็ยังจะสามารถใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ระบบ ABS นะครับก็ให้มาครึ่งเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความ sensitive ที่ น้อยลงไปนะครับทำให้เราเพราะทางออฟโรดเนี่ยเราต้องใช้เบรกโดยที่ บางทีต้องไม่ใช้ ABS เยอะมากนะครับ เพราะว่าในบางเส้นทางเนี่ยเราต้องให้เบรกจับ เยอะๆเลย อย่างเช่นการมาเร็วๆ แล้วต้องการจะเปลี่ยนทางเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการทางขี่ออฟโรดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ Gravel Mode นะครับ อันนี้เป็น User นะครับ ตัวนี้เป็นเซตมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้สามารถให้เราตั้งค่าทุกอย่างเองได้ตามใจนะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้ อันนี้มาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าจะเอา power เต็มอย่างนี้เลย engine brake เต็มอย่างนี้เลย drive mode sensitive แบบนี้เลย หรือว่าเอาลดทอนลงไปก็แล้วแต่เราเลยครับ ตัวนี้ user ให้มา 1 อันนะครับ สามารถตั้งได้เอง โหมดต่อไปครับ คือโหมด sport ครับ อันนี้ก็เป็นโหมดสปอร์ตที่เหมาะกับใช้ ทางเรียบนะครับผม โหมด P เต็มกำพลัง power นะครับ ก็เต็มร้อยเลย เต็มประสิทธิภาพนะครับ Engine Brake ก็มาเต็มนะครับ ตัว Drive Mode นี่ก็คือ มาเต็มแบบนี้ก็คือความ sensitive ในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ไม่มากนะครับ ให้เราลากรอบได้นะครับ ลากรอบได้สูงขึ้นในแต่ละเกียร์ที่จะเปลี่ยนรวมถึงลดเกียร์หรือ change เกียร์ลงเนี่ย มันต้องใช้รอบสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเต็มเลยนะครับผม Torque Control นะครับ หรือ Traction Control ก็ ปล่อยอิสระอยู่นิดนึงให้ท้ายสไลด์มันๆได้อยู่บ้างนะครับให้ล้อสนุกสนุกได้บ้างนะครับผมส่วน ABS ก็มาเต็มนะครับตัวนี้ก็ยังให้ความปลอดภัยในเรื่องระบบเบรกอยู่นะครับผม มาดูอีกอันนึงอันนี้ตัวนี้นะครับตัว D ที่ผมบอกไปแล้ว D mode นี่ก็คือรถจะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าระบบ DCT นะครับเป็นระบบ Dual Clutch นะครับผมเป็นรถที่มีเกียร์นะครับไม่ใช่รถออโต้คือระบบเกียร์เนี่ยก็จะเปลี่ยน เองตามรอบเครื่องที่เราใช้นะครับแล้วก็ตามคันเร่งที่เราใช้นะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็น D mode เนี่ยรถเปลี่ยนเองในขณะที่เราใช้ D mode อยู่เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้ที่ paddle shift ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับคือฝืนรถมันอะสมมติ เรากำลังจะลงเขาใน D mode นะครับในเกียร์4มันสูงไปรถไหลมากไปเราก็คือรอบมันลอยๆเนี่ยรถมันไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ให้เราก็สามารถลดเกียร์เองให้มันเหลือเกียร์3เกียร์2เองได้ถ้ารถมันยังไม่ยอมลดนะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของ ระบบมันออกแบบมาให้เราสามารถลดเพิ่มลดเกียร์เองได้ใน D mode นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับเมื่อใช้ D mode แต่ผมลืมบอกไป เมื่อเราลดหรือเพิ่มเกียร์เองใน D mode เนี่ยแต่เมื่อเราใช้ไปเนี่ยรอบเครื่องมันถึงหรือว่ามันอ่านค่าเมื่อเรา เปิดคันเร่งหรือถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเกียร์เองหรือว่าลดเกียร์เองตามปกตินะครับตามที่ D mode ที่มันอ่านค่าเราณขณะนั้นซึ่งเราก็ต้องมาคอย กด เปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนเกียร์เดิมที่เราต้องการใช้อีกซึ่งปัญหานั้นจะหมดไปครับซึ่งอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเป็นความฉลาดของรถที่เขาอ่านค่าของรถณขณะนั้น แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยครับเราก็ต้องกดที่สวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับดูนะครับตัวโหมด D D นี้ก็จะเป็น อ้าวไม่ได้นะครับอันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกัน นี่ครับ D นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นอ๋อต้องใส่เกียร์ก่อนด้วย นี่ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเพื่อออกตัวไปแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น M นี่ครับก็ที่สวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น M ทีนี้ตัวเนี้ย เมื่อเปลี่ยนเป็น M แล้วเนี่ยไอความ sensitive ต่างๆมันก็จะหายไปนะครับตัวสีฟ้าๆรอบวงเนี่ยอันนี้ก็คือให้เราเปลี่ยนเกียร์เองนะครับเมื่อเราขี่ไปเหมือนเกียร์ manual เลย เราสามารถเลือกเกียร์เองได้ตามใจชอบนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์ไหนให้เหมาะสมกับที่เราขี่ณขณะนั้น ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเกียร์เราขี่ที่เกียร์หนึ่งยาวๆลากยังไงรถก็ไม่เปลี่ยนเกียร์ให้นะครับเราต้องเปลี่ยนเกียร์เองนะครับรวมถึงเราขี่ในโค้งเนี่ยถ้าอยากสนุกสนุกหรือบนที่ผมไปมาเนี่ยไปเหนือไปทางอีสานโค้งเยอะๆเนี่ยครับ เราขึ้นขึ้นลงลงเขาเนี่ยเราสามารถใช้โหมดเนี่ยครับเพิ่มความสนุกในการขับขี่ได้อย่างดีเลยทีเดียวซึ่งเราใช้เกียร์3เกียร์4วนอยู่อย่างเงี้ยหรือเราลากรอบเกียร์3เกียร์4อย่างเดียวเนี่ยรถก็จะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เรานะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งคนจะถามเรื่องรถไม่มี คลัตช์ไม่มีเกียร์แบบนี้แต่ตัวนี้มีเกียร์นะครับสามารถใช้ Engine Brake เวลาเราลงเขาเนินลงเนินชันๆได้แบบเกียร์รถเกียร์แบบมีคลัตช์ปกติเลยนะครับผมแบบมีคลัตช์มือครับตัวนี้สามารถ ดึง ใช้ Engine Brake ได้เต็ม 100% เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่รถมีแบบมีคลัตช์มือเลยครับ เพราะรถ ตัวระบบ DCT นี่ก็คือรถที่มีคลัตช์นะครับผมมีระบบเกียร์เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แบบรถออโต้นะครับผม อันนี้ผมก็ ให้ดูนะครับว่าเป็นโหมด M มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเรากับโหมด D เราก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับ มันก็จะสลับไป D กับ M แล้วแต่เรานะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เมื่อเราลงเกียร์ว่างแล้วถ้าเกียร์ว่างเราจะใส่ไง ก็ที่สวิตช์แฮนด์นะครับ เนี่ยเมื่อดับเครื่องแล้ว เกียร์ก็จะมาอยู่ในเกียร์ว่างเองนะครับ รวมถึงนั่งรู้นะครับ นี่โหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวลองผมจะปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วเปิดมาใหม่ ก็จะ reset มาที่ Standard Mode อย่างที่ผมบอกนะครับผมรวมถึงเกียร์ว่างเกียร์อะไรจะคาอยู่ที่เกียร์ไหนก็แล้วแต่ในตอนดับเครื่องก็จะมาเป็นโหมดเกียร์ N นะครับ แต่ถ้านี่ผมขึ้นขาตั้งคู่นะครับ เมื่อกี้เกียร์1มันไม่เปลี่ยนให้นะครับ ต้องล้อแตะพื้นนะครับ แล้วเราสามารถกดเปลี่ยนเกียร์ว่างได้ อย่างเช่นเราติดไฟแดง หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างได้เลยนะครับ คร่าวๆของโหมด X-ADV 750 ก็ประมาณนี้ครับ